เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ เราก็อยู่กันในเกม RV เช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่สกัดนะฮะผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกดไลค์นะ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะฮะ ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยฮะ ก็เช่นเคยครับสำหรับสายโรมมิ่งอย่างเราก็ ดูป่านะครับผม stack creep ฮะ อันแน่อลิสมาทำอะไรเอ่ย มาวัดกันสักหน่อยได้ไหม วัดกันสักหน่อยอุ้ยหลังเข้าหลังเข้า ตัวแดงตัวแดง นึกว่าจะเอาฮะ ไม่งั้นมีปูดแน่นอนนะ เปิดไปจังหวะนี้โอ้โหเยอะว่ะโอ้ไม่น่าเข้าเลยอ่ะ โอ้นึกว่าจะเอาครับโอ้เรียบร้อยครับโดน first blood ไป แหมไม่น่าเลย เพื่อนก็ยังเก็บได้ครับจังหวะนี้ยังไง อุ้ย จะรอดหรือเปล่าโอ้ยได้2ตัวอยู่ ถือว่าคุ้มค่าครับผม แหมไม่กลับบ้านกันเลยนะเดี๋ยวก็โดนหล่อยหรอก นั่นแน่นั่นแน่อุ้ยนั่น อีตายมา จะรอดไม่รอดโอ้ยเข้า ลึกไม่ได้ครับ อุ้ยแดดหนี ถือว่าแดดสวยกันเลยทีเดียวครับผม เข้าไปตบกระต่ายได้ไหมเนี่ย โอ้โหทีเดียว ขาด damage อันน้อยนิด จะรอดหรือไม่ วลิต เจ็บแสบ เจ็บปวดรวดร้าว ต้องถึงกับไปเติม เลือดเติมมานาก่อนนะฮะ ออกเป็นของโรมครับผม มา อุ้ยนัวเลยครับนัว นัวอีหลี รอผมด้วย ผมกำลังไปครับ รอผมด้วยครับ มีเพื่อนเจ็บอยู่ฮะ ผมอาจทำเพื่อนผมเจ็บผมยอมไม่ได้ครับ อุ้ยไม่ตายตัดหัวไปสวยงามครับผม ได้มาแล้ว1ตัวครับผมเปิดปฐมฤกษ์ โอ้แต่ assist น้อยเกิน จะเอาได้ไหมเนี่ย อุ้ยตัว stun อุ้ยน่าจะเป็นศพครับ <laughs> ไม่น่าจะรอด รอดเฉยเว้ย นึกว่าจะเดสมอลเล่ไปแล้ว ตอนนี้สกอร์ก็ เรานำอยู่นะครับต้นเกม ถือว่า ไม่น่าหยิบมาเลยสกัดแบบเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย ตัวมันบางเกินนะฮะ ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงโหแครี่โหไม่ทันนะ ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ
Ally has been defeated.
ฝากไว้ก่อนนะฝากไว้ก่อน พี่ไปเติมเลือดเติมมานาสักครู่ เลือดลดไวเกิน ตรงกลางไปออกกันทำไมตรงกลางนะฮะ เลนตัวเองมีกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ตีคีปกระจาย ผมไม่ได้เล่นตัวนี้มานานมากเลยนะครับไม่รู้ว่า skill 2มันปรับใหม่นะ มันเหมือนต้องชาร์จก่อนนะ โอ้โหอุ้ยตัดหัวไม่ทันไม่ตายเถอะเป็นศพแน่นอนนะ
An ally has been defeated.
อุ้ยรอดอยู่รอดได้ไงวะเนี่ย หัวได้ carry โดนเล่น
An enemy has been defeated.
อุตส่าห์นิดมาช่วยครับ
An enemy has been defeated.
เอาสวยงามครับผม เอ้าด้วงมาให้ตายเถอะ
An ally has been defeated.
เข้าไม่ได้ครับเข้าแล้วเป็นศพแน่นอนนะครับผม
An enemy has been defeated.
สวยครับซานิส สุดยอดนี่แหละคือสิ่งที่ทีมต้องการ ป่าแบบนี้แหละครับ ไม่ไปเลนกลางแล้วครับ สานิตรอแล้วฮะ จะได้เอาหรือเปล่า แน่ แน่จะเอ๋จะเอ๋เปิดก่อนได้ปูดนะ เปิดก่อนได้ปูดนะครับบอกเลยโอ้โหลึกเกิน แม่ไม่น่าแบบ น่าจะต้อนให้มันมาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ คำนวณผิดพลาด ไอ้ทาร่ามาครับ ทาร่ามาต้อง กอดป้อมไว้ก่อน เฮ้ยตีเจ็บปะเนี่ย อุ้ยหมดมาหมดทีมเลยมั้ง เอาตีไปจังหวะนี้จะได้โอ้โหยับเลย ยับเยินโอ้โหซานิด
An ally has been defeated.
ยับเยินเลยฮะ หมดแล้วจบสิ้นกันชีวิตนี้ โอ้โหตามยันป้อมในอะคิดดูฮะ โอ้ไม่ตายด้วยทาร่า
Your team has destroyed a tower.
เอาลูบูไม่ดันป้อมซะแล้ว
An enemy has been defeated.
ป้อมแหกแน่เลย ไม่น่าจะทันนะทันหรือเปล่าทันอยู่ กลางมีประเด็นกันอีกแล้วลูบูบอกว่าขอแก้ตัวหน่อยเถอะ กี้ไม่ได้ดันช่วยดันป้อมแต่หลับไป โอ้โหตีไม่เข้าเลยทาร่าถึกเกิน โอ้ย ยั่วน้ำลายเหลือเกินตัดหัวไปที สวยฮะ
You have defeated
หนีรอดเปล่าหนีรอดเปล่าเอ้า อย่างนี้ก็หลับดิ โอ้หลับเลยฮะไม่น่าเข้าไปบวกเลยเยอะเกิน ทีมงานก็มีอยู่ตัวเดียว
Double kill.
โอ้2-3-1เป็นสกอร์ที่ ไม่น่าเอาเยี่ยงอย่างเลยนะฮะ มันโลมไม่ค่อยดีครับผมต้องเดินเป็นนิดนึงนะสกัด ไม่เป็นไร มันคือเกมเอาใหม่ได้เสมอครับผม อย่าไปหัวร้อนกับมันนะ จะเอาได้หรือไม่ ป้อมล่างก็ยังไม่แตกเลย จะไปไหนดีครับ ป่วนป่าป่วนป่าเฉย
An enemy has been defeated.
เปิดไปสวยงามครับ
An enemy has been defeated.
สานิดสวยงามครับผม สวยพี่สวย ได้ป้อมกลางแน่นอนครับจังหวะนี้
Team has destroyed.
ลุมมันครับลุมมัน จะจบกลางเลยหรือเปล่าเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ฮะ จบกลางได้เลยนะเนี่ยพูดถึง หาจังหวะดีๆเนี่ย ไม่รู้ใครแบกใครกันแน่ครับเกมนี้ ต้องแบบสามัคคีคือพลังจริงๆ คือแต่ละคนก็พอเล่นเป็นครับผม ผมก็ไม่เล่นสกัดมานานนะฮะ ทุบตาล่ายังไงครับ อุ้ย เจ็บ
Your team has destroyed a tower.
ตัวมัน บางเกิน จะไปไหนดีครับ ไม่รู้จะไปไหน กันตอนนี้ กัน carry ก็ พา carry ตายซะเปล่าๆอะ ตัวใครตัวมันไปก่อนครับจังหวะนี้ เอา ว่า สวัสดีจ้าอลิส ตัดหัวไปทีอลิส ได้คิวว่าตัดหัวทั้งนั้นเลยเนี่ย3คิว ตีป้อมตีป้อมเจ็บหนักเจ็บหนักอุ้ยเจ็บเจ็บ ไอ้ทาร่ามารังแกเมจฉันได้ไง โอ้ดวงมา อุ้ยเยอะอยู่กันอย่างเยอะ อยู่กันอย่างเยอะ โอ้โหหลับเลยฮะ ไม่คิดว่าจะเยอะอะไรกันขนาดนี้ บอกเลยเกมนี้นี่ตัวใครตัวมันนะผม
Defeated.
ต้องสามัคคีคือพลังเท่านั้นนะ
Onslaught.
ดิโบสวยงามครับ วันตีอลิสไปยังไงกูรออยู่ได้2งาม
Enemy double kill.
โอ้ย เอ้าสวยครับผม
Destroyed a tower.
พิซานิสเราหล่อยป้อม
Double kill.
จบเลยปะเนี่ย ทีแรกก็นึกว่าจะหล่อยป้อมกลางครับผมมาป้อมบนแล้ว โอ้ยโดนอลิสเล่นแล้วฮะ จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่า
Enemy has been
โอ้สวยครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมนี้ก็สามัคคีคือพลังครับ ตัวใครตัวมันเลยครับเกมนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่รับชมรับฟังนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย